ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโนนสวรรค์นะครับ วัดที่สวยงามของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นวัดที่ ทำได้งดงาม อลังการมากนะครับ ศิลปะปูนปั้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับ ที่จะเป็นทางขึ้นก็จะเป็นพญานาคนะครับ ตอนนี้กำลังรีวิววัดโนนสวรรค์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลังจากที่เดินมาชั้นบนชั้นที่สองนะครับ ตอนนี้บรรยากาศมันก็ค่อนข้างจะค่ำแล้วนะครับ สี่โมงเย็น ก็เลยสลัวสลัวนะครับ พาเข้ามาชมด้านในนะครับ ค่อนข้างจะมืดนิดนึง ฝั่งนี้มืดแล้วนะครับ ที่จริงมันเดินอ้อมได้นะครับ